สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่บ้านพักหัวหน้า ร่วมตัวกัน สุผู้สุคน ผู้หญิงผู้ชายหมอร้องหมอลำเด็กน้อยแดนเซอร์ แต่ข่อยบ่เห็นยายหวึ่งมานำหมู่ยายหวึ่งอยู่ไสเราอยู่หรือว่าเราบ่มาหรือว่าเราสิลงหรือจังไดก็โทรถามเราเบิ่งก่อน โทรก็บ่รับบัดนี้พี่น้อง ฮัลโหล
ครับ
อยู่ไสเดียวเนี่ย
อยู่นะ
อ๋อคือจะได้ไปอยู่ไฮ่อยู่นาจังซั่นหมู่เขามาซ้อมหมดทุกคนแล้ว เจ้าของผัดสร้างอีหยัง
เออ <laughs> ซ้อมก็ซ้อมตัวบ้านออกพรรษา
เอา <laughs>
มื้ออื่นยังสิออกพรรษาพรรษา
โอ้ยโอ้ถือกฎจังติเดี๋ยวนี้
อืม
โอ้ยเขาว่าเอายายบึงคือบ่มานำหมู่เนาะฮู้จักอีหยังบ่เนาะฮู้จักว่าเขาอั่นนัดกันมาเอาก่อนหลอกก่อนล่ำเอาหยังบ่เนาะซั่นเด้
โอ้ย เสียงบ่ดีบ่ลำน้ำหมู่ดอก สิย่างหาเอาเงินดอก
แม่นมาเอาก่อนล่ำก็บ่ได้ล่ำบ่ติ
โอ้ยเฮาเสียงดีก็ดอกก็บ่ให้เฮาลำอยู่
เจ้าอยู่ไสเดี๋ยวนี้
อยู่นาข่อยไปแล้วอยู่กาฬสินธุ์นะอยู่นาข่อยมาเลี้ยงควายเห็นบ่ควาย
ปื๊ดไปเฝ้าควายเสย จักตัว
อืม สอง
พุ่นน่ะตั้งว่าสองตัว คือบ่ให้มันเลี้ยงกันเอาเอง
มันเลี้ยงกันเอาเองอยู่นำกันเอาเองอยู่มื้อนี้บ่ว่างแหมมื้อนี้สิไปอั่นเขาในเมือง
เอาสิ
สิเขาในเมืองไปหาเบิ่งรถ
พอป้าที่ไปซื้อรถติเดี๋ยวนี้
หาเบิ่งเว้ย
ไปเบิ่งซื่อๆจะไปเบิ่งเฮ็ดหยังก็บ่ซื้อ
เออไปเบิ่ง
ซื้อตัวเนาะ
เอ้าไปเบิ่งว่ามันไปซื้อเนาะ
โอ้ยว่าไปซื้อรถส่วนตัวจังสิขับมาลำซั่นบ่
เอา บ่ยเป็นบ้าสิไผสิขับไปลำ ซื้อไว้โกโก้ เบิ่งโกโก้ซื่อๆนี่แหละมายืมสัก200,000แน่เนี่ย
เออ เอาอันโอ้ยบ่ได้ยินปานใด
เออ
เจ้าของสิมายืมหมู่200,000นี่เจ้าของยังมีเป็นล้าน
คืนบ่ดีเห็นบ่
แล้วเบิ่งเหลี่ยมโม่งๆอยู่
เอาก็ล้านกว่าหนึง ล้านกว่าหนึงเนาะ
เหลี่ยมโม่งโม่งอยู่ข่อยแสบตาอยู่นี่
แต่ก็มีราศีเนาะ
<laughs> เมื่อใดจะได้มาหาหมู่
วันที่19
19จังสิเข้ามาติ
แม่นหัวหน้าบอกแล้ว
19เดือนนี้คือเดือนหน้า
เดือนสิงหานี่ล่ะ
โอ้ โหเป็นหยังคือเดือนเข้ามา19
เอาวันที่20ก็สิซ้อมบ่แม่นว่า
ไม่เวทีซื่อๆเฮาก็สิได้มาอยู่บ่ บ้าแต่ของเพิ่นนัดเฮาวันที่1พุ่น หัวหน้านัดเฮาวันที่1กันยาโอ้แสดงว่าผู้เจ้ามาเฝ้าคอนวอยข่อยฮู้จักแล้ว
เอา ก็สิบอกข่อยไปวันที่20กันน่ะ
คอนวอยเข้าวันที่20บัดไหนแท้ มันบ่มีผู้หาข้าวหาน้ำ
โอ้ย ว่าถ้าเขาบ่ไปก็ได้ซั่นน่ะ
<laughs>
อันเว้าดีๆ ซ้อมมื้อใดอะ
บ่ฮู้จัก บ่ทันฮู้จักมื้อซ้อม
หัวหน้าคือว่าสิเริ่มซ้อมมาเลิกเอาใส่วันที่ 20 ให้พ่อมาวันที่ 19 เด้อ
เออ กะสิแม่น
เออ
เออ กะสิแม่นความเจ้า กะสิแม่นความเจ้าว่านั่นล่ะคัน เพราะว่าเพิ่นสิขึ้นเวที
มื้อใดอะ
ช่วงนั้นละ ช่วงมานั่นละ
เออ วันที่ 1 มา มาก่อนแล้วมาซื้อ
เออ สิแม่นติ
เสียงค่ะ
คนมาหลายบ่
ได้อยู่บ่อีได้อยู่บ่
หลายก็มาเบิดทุกคนหรอก ขาดแต่เจ้าเนาะ
เออ บ่เป็นหยังค่ะ คอยเล่นไปเลย
<laughs> โอเค คันพ้อกันวันที่ 19 20 เด้อพ่อเด้อ
เออ วันหัวหน้าบอก 20 แหม
บ่
อันผู้ใดเนี่ยออก
บ่ทันฮู้จักออกหยัง
ออกจากวง
โอ้ แม่บัว แม่บัวเราไปอยู่เสียงอีสาน
ออกไปผู้เดียวติ
จ้า
เอาอัน มีคนเข้ามาอีกบ่
บ่มีนะ
คนใหม่บ่มีติ
บ่ โอ้ หลายคนใหม่หลายโพด เด็กน้อยแฮงหลายแดนเซอร์
บ่ หมอลำแหม
หมอลำกับพ่อใหญ่น้อยเด้
ได้ยังกินกะเพราปลากระป๋อง
อ่ะ คือว่าอันหนึ่ง คือว่าอันตลกเอามาสมัครอยู่
บ่ทันฮู้ บ่ทันฮู้จัก ถ้าเบิ่งฮอดมื้อ
เนี่ย
เออ ถ้าเบิ่งฮอดมื้อมันจะเป็นจั่งใด
ไอ้โตมาบ่
มา บ่มาจะได้ผัวแล้วอยู่นี่สี่คนพุ้น ได้เด็กใหม่เป็นผัวอีกแล้ว
ฮะ
ได้เด็กใหม่เป็นผัวอีกแล้ว ยายตุง
สวัสดีเจ็ด
<laughs> ดีใจนำเด้อ
ฟ้าวมาหาแข่งเล่าเปียง
สวัสดีแม่มด
ขอจักตัวนี้เด้อ ออกมา
สวัสดีคุณครู
ไปเล่นกล้ามเอา หาจักตัวนี้
เออ คิดฮอดเด้อพ่อเอ้ย พ้อกันวันที่ 20 ข้อยกินข้าวก่อน
เออ วันที่ 19 เพิ่นยังบ่เรียกวันไป
จ้า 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 โอเคค่ะ
เออ
จ้า จ้า พ่อสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
มันมีอันนี้เด้